วันนี้เราเอาต้นไม้มาลงที่ไร่ของเรานะครับ เราจะมาปลูกสวนป่ากัน โดยไม้ที่ปลูกเนี่ยจะเป็นไม้ป่าเขตร้อนทั้งหมดเลย ก็จะเป็นพวกประดู่มะค่าโมง อ่าพยอม กันเกลา สาทรนะครับ มีพิกุลแล้วก็มีอื่นๆอีกหลายชนิดนะครับ เราจะมาสร้างสวนป่า จากที่ ที่มัน ว่างเปล่านะครับ เดี๋ยวเราให้ดูพื้นที่
นี่นะเป็น 哦，你还找点嘛？
อันนี้คือต้นไม้ที่เราเอามาเตรียมปลูกนะครับ ก็จะมีซิลเวอร์โอ๊ค มีกันเกลา มีมะเกลือ ต้นนี้ผมจำชื่อไม่ได้ ว่าต้นอะไร ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตะเคียนทอง อินทนิลบก แล้วก็อันนี้ มะค่าโมงครับ นี่พยอม นี่ก็เป็นมะค่า อันนี้มีประดู่ชิงชัน แล้วในประดู่บ้าน อันนั้นผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันเพราะต้นอะไรเดี๋ยวไปดู แล้วก็นี่พิกุล อ๋อ มันมีต้นสาทรด้วย น่าจะ อันนี้มั้ง นะครับ แล้วก็มีต้นมะเกลือ อันนี้ พี่เขาแถมมาให้ ส่วนพื้นที่ปลูกก็จะเป็นตรงนี้นะครับ เป็นดงมะเขือ ที่เขาเช่าที่ปลูก เราก็จะปลูกเนี่ยระหว่าง สปริงเกอร์ น้ำพวกนี้ พื้นที่ทั้งหมด สิบสอง ไร่เศษๆนะครับ ด้านบนก็จะมีไม้ป่า อย่างเช่นต้นใหญ่ต้นนั้นจะต้นประดู่ แต่ต้นนี้ผมไม่รู้จัก แล้วก็ในอนาคตเรามีแผนว่าจะไปทำบ้านอยู่บนนู้น แล้วก็จะเจาะบ่อบาดาล แต่เราไม่รู้ว่า จะเจอน้ำไหม นะครับ ที่ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่สูงมากระดับหนึ่งเลย แล้วก็นี่เป็นถนน ระหว่างกลาง ก็ ร้อนมากนะครับ เพิ่งเอาลงเสร็จ วันนี้โชคดีตรงที่ไม่มีแดด เพราะว่าฝนจะตกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนิดนึง ที่แปลงนี้นะครับ จะเป็นที่ที่เป็นดินปนทรายนะครับ โดยปกติก็จะมี เอ่อ เป็นพี่น้องชาวมอญนะครับ ที่ เขาอาศัยอยู่ด้านล่างตรงหลังคาขาวๆนั้น มาเช่าพื้นที่เพาะปลูกมะเขือ ก็อันนี้เช่าเป็นรายปีนะครับ สัญญาหมดประมาณมีนาปีหน้า แต่ว่าเราก็มีแผนจะให้เขาเช่าต่อ ก็ถ้าเขาดูแลต้นไม้เราดีก็อาจจะให้เขาทำฟรีเลย